นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน โยมนั่งตามสบายนะ วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการทำนายเสียงแปดอย่าง ทำนายเสียงแปดเสียงที่เกิดขึ้นแก่พระราชา นะว่าพระราชาเนี่ยได้ยินเสียงประหลาด นะที่ปกติจะไม่เคยได้ยินเสียงพร้อมๆกัน ถึงแปดเสียง ก็เลยเกิดความสงสัยแล้วไปให้พราหมณ์ทำนาย และพราหมณ์ทำนาย ให้พระราชาเนี่ยได้ทำบางอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังต่อไป แต่ก็ได้ พระโพธิสัตว์นี่แหละได้ช่วยเหลือพระราชาให้รอดพ้นจากบาปอกุศล ก็ต้องถามโยมว่าโยมยังเคยยังมี การไปดูดวงบ้างไหม ยังมีอยู่ไหม แม้แต่ฟังธรรมะแล้วก็ยังไปดูดวงก็มีนะเพื่อนอาตมาขนาดเรียนธรรมะแล้วก็ยังไปเรียนดูฮวงจุ้ยไปเรียนดูหมอดูนี่แหละ คืออย่างว่าเขามีพื้นฐาน นะในใจที่เข้าใจว่าศาสตร์อย่างนี้จะช่วยทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนอกจากเรียนธรรมะด้วยเอาศาสตร์นี้ด้วยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ประมาณนี้เป็นต้น ซึ่งในช่วงนี้โยมก็อาจจะได้ยินนะข่าวมากมายที่เกี่ยวกับดูฮวงจุ้ย นะถูกหลอกลวงประชาชนถูกหลอกลวงด้วยการดูฮวงจุ้ยก็ดีหมอดูก็ดีมากมาย ถามว่ามันเพิ่งมีในปัจจุบันนี้หรือเปล่าบอกว่าเปล่ามีมานมนานแล้วนะในเรื่องความเชื่อเพราะว่าสัตว์โลกที่ยังมืดหนาแน่นด้วยกิเลสก็ยัง ทำไมกลัวใน ผลของกรรมชั่วคือ ไม่ชอบนะ ในผลที่ไม่ดี อยากได้แต่ผลที่ดีที่เลิศ ก็จึงหาแสวงหาทางลัดนะหรือวิธีที่จะให้ตนเองเนี่ยประสบแต่ความสุขไม่เอาความทุกข์เพราะรักสุขเกลียดทุกข์ก็เป็นปัจจัย ทีนี้เราลองมาดูว่าเรื่องราวในอดีตในครั้งที่พระผู้มีพระภาค นะบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยในสมัยอดีตพระองค์ ได้กระทำยังไงกับการทำนายเสียงของพราหมณ์ นะซึ่งสมัยนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ มีทรัพย์มากบิดามารดาเนี่ยก็มีทรัพย์มากมายเลยตนเองพอโตวัยแล้วนะสำเร็จศิลปะการ การงานต่างๆดีแล้วบิดามารดาก็เสียชีวิต แต่พระโพธิสัตว์เนี่ยมีจิตใจที่ต้องการประพฤติปฏิบัตินะเพื่อความบรรลุมรรคผลนิพพานอยู่แล้วความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว จึงไม่มีความปรารถนาที่จะอยู่ครองเรือน หรือต้องการจะรับทรัพย์สมบัตินั้นจากบิดามารดาจึงได้สละ สมบัตินั้นทั้งหมดนะให้เป็นทานและตนเองเนี่ยก็ออกบวชเป็นฤาษีเข้าไปอยู่ในป่าหิมพานต์ สามารถทำฌานอภิญญาเนี่ยให้เกิดขึ้นได้อันนี้ก็คือความพิเศษของพระโพธิสัตว์นะ ทีนี้ท่านก็อยู่ในป่าหิมพานต์นั้นนะยาวนาน แต่ก็มีวันหนึ่งที่ท่านนะต้องการ ลดอาหารเปรี้ยวเค็มนะเพราะว่าสารอาหารจำเป็นนะกับร่างกาย มันก็จะเป็นตัวบ่งบอก ร่างกายจะเป็นตัวฟ้องขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าเราต้องการอาหารประเภทนี้เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือมีกำลังวังชา เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จึงออกจากป่าหิมพานต์ไปอยู่ยังถิ่นของมนุษย์แล้วก็ไปอยู่ในเมืองพาราณสีพำนับอยู่ในพระราชอุทยานของพระเจ้าพาราณสี ในคืนหนึ่งพระเจ้าพาราณสีเนี่ยประทับนะ นอนอยู่ ในเวลาเที่ยงคืน พระราชาก็ได้ยินเสียงถึงแปดเสียงมีอะไรบ้างนะหนึ่ง นกยางตัวหนึ่งในพระราชอุทยานใกล้พระราชวังเนี่ยร้องดังขึ้น นกยางนะร้อง สองเสียงร้องของนกยางยังไม่ทันขาดเสียงไปแม่กา ซึ่งอาศัยอยู่ที่เสาระเนียดที่โรงช้างก็ร้องขึ้น นกยาง นกกา ต่อไปสาม แมลงภู่ซึ่งอาศัยอยู่ที่ช่อฟ้าเรือนหลวงก็ร้องดังขึ้นเช่นเดียวกัน สี่นกดูว่าวที่เลี้ยงไว้ในเรือนหลวง ก็ร้องดังขึ้น ห้า เนื้อที่เลี้ยงไว้ในเรือนหลวง ก็ร้องดังขึ้น หกวานอนลิงนะที่เลี้ยงไว้ในเรือนหลวง ก็ร้องดังขึ้น เจ็ดกินนอนที่เลี้ยงไว้ในเรือนหลวง ได้ร้องดังขึ้น และเสียงสุดท้ายเสียงที่แปด เมื่อเสียงร้องของกินนอนยังไม่ขาดยังไม่ขาดเสียงพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ไปถึงพระราชทยาน อยู่ท้ายพระราชวังได้เปล่งอุทานดังขึ้น นี่แหละเสียงทั้งแปดเสียง พระราชาก็ไม่รู้นะว่ามัน ทำไมถึงเกิดขึ้นพร้อมๆกันในเวลาเที่ยงคืนเป็นเวลาที่ ผิดปกติไม่เคยได้ยินมาก่อน พระราชานะก็เกิดความหวาดสะดุ้งกลัวโอ้เกิดอะไรขึ้นนะเป็นอัปมงคลแน่เลยหรือมันเกิดวิบัติอะไรหรือเปล่า นะถ้าเป็นเราล่ะนะ เพราะฉะนั้นในวันรุ่งขึ้นพระราชาจึงตรัสเรียกพวกพราหมณ์มาแล้วก็ให้พราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยทำนายทายทักนะว่าเสียงแปดเสียงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น พราหมณ์ก็ไม่ได้มีปัญญานะก็ตามที่เรียนมานะ พราหมณ์จึงกราบทูลแก่พระราชาว่าข้าแต่มหาราชเจ้า อันตรายจะปรากฏแก่พระองค์นะพวกข้าพระองค์จักบูชายัญด้วยวิธีที่จะให้สัตว์ นั้นอย่างละสี่ประเภทก็คือจัดการฆ่านะแล้วก็ทำการบูชายัญสัตว์จำนวนมาก เนี่ยเพราะฉะนั้นแสดงว่าพราหมณ์นี้อะไรๆก็จะบูชายัญอย่างเดียวนะฆ่าสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่ เพราะฉะนั้นเมื่อพระราชา ได้ฟังดังนั้นเนี่ยคำทำนายของพราหมณ์ก็คิดว่าเออน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะเอาก็เลยอนุญาตให้พราหมณ์เนี่ยจัดการไปเตรียมสัตว์เลยเพื่อที่จะฆ่าบูชายัญ ให้พระราชาเนี่ยรอดพ้นจากอันตราย ในครั้งนั้น มีมานพคนหนึ่งนะ ผู้เป็นศิษย์ของหัวหน้าพราหมณ์ที่ทำนายทายทักนั่นแหละ เป็นลูกศิษย์นะ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดไม่ได้คิดว่าอาจารย์ของตนเองเนี่ยจะทำนายถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าการฆ่าสัตว์มันเป็นบาปอกุศล ทำไมจึงใช้บาปอกุศลในการที่จะไปแก้ อันตรายมันเท่ากับทำไมทำบาปซ้อนบาปนะ จึงคิดว่าอาจารย์ของตนเองเนี่ย ไม่ถูกแล้ว ก็เลยจึงได้กล่าวกับอาจารย์ของตนว่าอาจารย์ครับ สิ่งที่พระอาจารย์นะจะทำคือยันกรรมอย่างนี้เนี่ยมันเป็นกรรมหยาบที่ชั่วช้า นะไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ายินดีมีแต่การก่อความพินาศแก่สัตว์เป็นอันเป็นอันมากขอท่านอย่าได้ทำกรรมนั้นเลย ดูสินะลูกศิษย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นอาจารย์แต่ในเมื่ออาจารย์ของตนเองทำไม่ถูกก็ไม่ได้คล้อยตามนะ นี่อันนี้ก็เป็นบทเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้พิจารณาว่าถ้าเรามั่นคงในเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระราชาทำผิดก็เรียกว่าผิดเพียงแต่ว่าการที่เราจะสื่อสารหรือไปตักเตือนมันต้องมีอุบายก็ไม่ใช่ว่าทื่อๆเข้าไปนะ ไปเตือนพระราชาอย่างเงี้ยพระราชาทำไม่ถูกอาจจะโดนประหารชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพระราชาเป็นใครก็ตามชื่อชื่อว่าทำบาปอกุศล มันก็ต้องสำเร็จผล ที่เป็นทุกข์เหมือนกัน เราในฐานะผู้ที่รู้ก็อาจจะต้องตักเตือนอันนี้ก็เหมือนกันนะลูกศิษย์ก็ตักเตือนอาจารย์แต่อาจารย์กล่าวว่าพ่อ นะพ่อเอ๋ยเจ้าเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพระราชาก็ตามแต่เราเนี่ยก็จะได้กินปลาเนื้อจำนวนมากนะ นะคิดช่วยต่างหากนะ อาจารย์ ก็บอกลูกศิษย์ว่าเอ้ยเจ้าอย่าไปคิดมากเลย มันไม่มีอะไรก็ดีแล้วเราเนี่ยผลพลอยได้ก็คือจะได้เนื้อสัตว์มากินจำนวนมากมายเลย เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของอาจารย์ ก็เลยกล่าวว่า อาจารย์ครับขอท่านอย่าได้ทำกรรมนั้นเลยเพราะกรรมนั้นน่ะจะเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยไปนรก เพราะอาศัยปากท้องของอาจารย์ พวกพราหมณ์ที่เหลือได้ฟังดังนั้นก็โกรธลูกศิษย์ของตน นะแล้วก็กล่าวว่ามานพ แล้วก็เลยคิดว่ามานพลูกศิษย์ของเราเนี่ยเป็นอันตรายต่อลาภของเรา นะเพราะกลัวพราหมณ์เหล่านั้นมานพ ก็จึงไม่ได้ ห้าม นะเพราะรู้แล้วว่าอาจารย์ของตนเองไม่เชื่อ และถ้าตนเองพูดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับมานพหนุ่มนี้ นะลูกศิษย์นั้นก็เลยปล่อยให้อาจารย์เนี่ยได้ทำตามสิ่งที่ตนเองต้องการ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยอาจารย์ลูกศิษย์เนี่ยก็ยังเป็นห่วงพระราชา เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเตือนไม่ได้แล้ว แต่พระราชาเนี่ยอาจจะยังเตือนได้ นะแล้วก็เป็นใหญ่ด้วยถ้าเกิดพระราชาเนี่ยทรงอนุญาตให้บุคคลทั้งหลายฆ่าสัตว์ บุคคลที่ฆ่าสัตว์นั้นก็จะได้รับบาปอกุศลด้วยผู้สั่งก็ต้องรับผลด้วยนะ อย่างเช่นโยมไปสั่งให้เขา โยมไปกินเคยไปกินอาหารทะเลไหม อ่าแล้วก็ไปชี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมเอากุ้งตัวนี้นี่นะหนึ่งกิโล เท่ากับโยมทำไมเป็นผู้บงการแล้วนะเป็นผู้ผู้ออกคำสั่ง อย่าเข้าใจว่าเราออกคำสั่งแล้วเราจะไม่ได้รับผลนะ แม้จะเราสั่งให้เขาฆ่า เราก็ได้ชื่อว่ามีส่วนแห่งการฆ่านั้นด้วยทำปาณาติบาตด้วยผู้ที่กระทำก็ชื่อว่าทำปาณาติบาตด้วยเพราะฉะนั้นแม้แต่สั่ง ก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้กระทำปาณาติบาตด้วย เพราะฉะนั้น ลูกศิษย์มานพหนุ่มเนี่ยก็เลยคิดว่า เราต้องช่วยพระราชาและช่วยบุคคลทั้งหลายไม่ให้ทำบาปอกุศลกรรมนั้น ตนเองก็รู้ว่าเนี่ยมี ฤาษี นะก็คือพระโพธิสัตว์เนี่ยอาศัยอยู่ในพระราชวัง อยู่ในอุทยาน ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญญาแน่นอนคงที่จะช่วยพระราชาเนี่ยให้รอดพ้นจากบาปอกุศลได้ก็จึงเข้าไปหาพระโพธิสัตว์แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระโพธิสัตว์ฟัง พระโพธิสัตว์เนี่ยมีฌานอภิญญาก็รู้เรื่องทั้งหมดถึงเหตุการณ์ถึงเสียงทั้งแปดเสียงนั้นนะว่า ทำไมเสียงแปดเสียงนั้นจึงเกิดดังขึ้น พอรู้เรื่องดังนี้แล้วเนี่ยมานพหนุ่มก็ไปขอร้องให้พระโพธิสัตว์ช่วยเหลือพระราชา แต่พระโพธิสัตว์ก็บอกว่าเราจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อพระราชาเนี่ยเข้ามา หาเราเราจะไม่ได้ไปบอกนะ ให้พระราชาเนี่ยมาหาเรา แล้วก็มาถามถึงปัญหาถึงเสียงแปดเสียงนี้เดี๋ยวเราจะบอกความจริงกับพระราชานั้น เพราะฉะนั้นมานพหนุ่มเนี่ย เมื่อฟังดังนั้นแล้วก็เลยเข้าไปกราบทูลพระราชาแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมด ให้กับพระราชาฟังว่า มีพระโพธิสัตว์เนี่ยอาศัยอยู่ในพระราชอุทยานจะบอกความจริงกับพระราชานั้นได้ว่าเสียงแปดเสียงนั้น เกิดด้วยเพราะเหตุอะไร แล้วก็จะทำให้พระราชาเนี่ยรอดพ้นจากอันตรายได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพระราชาฟังดังนั้นแล้วจึงเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ นะแล้วก็ถามถึงเสียงแปดเสียงนั้น พระราชา เมื่อกล่าวดังนั้นแล้วพระโพธิสัตว์จึงได้กราบทูลความจริงกับพระราชาว่า เริ่มที่เสียงแรกเสียงของนกยางนะ พระราชาได้กล่าวกับ พระโพธิสัตว์นะได้กล่าวกับพระราชาว่ามหาบพิตร จะไม่มีอันตรายใดๆแก่พระองค์เลยเพราะว่าได้ทรงสดับเสียงเหล่านั้น ก็นางนกก็นกยางตัวหนึ่งที่อยู่ที่สวนเก่า นกยางตัวนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้เหยื่อถูกความหิวครอบงำจึงได้ร้องเสียง ดังขึ้น นกมันไม่ได้กิน แต่มันก็มีเหตุนะว่าทำไมนกมันไม่มีอาหาร เหตุที่นกนั้นไม่ได้กินอาหาร ก็เพราะว่าน้ำ เดี๋ยวฟังนะ พระโพธิสัตว์ได้กล่าวต่อว่ามหาบพิตร ด้วยเหตุทั้งมูลมานี้นกยางนั้นถูกความหิวบีบคั้นจึงได้ร้องดังขึ้นแม้ถ้าพระองค์ประสงค์จะเปลื้องนกยางนั้นให้พ้นจากความหิวจงชำระสวนนั้นให้สะอาด เพราะนกเนี่ยอาศัยอยู่ที่สวนนะ มันมี พวกวัชพืชอยู่เยอะนะ ก็เลยให้พระราชาเนี่ยทำสวนนั้นให้สะอาดสั่งคนให้ทำสวนให้สะอาดแล้วไขน้ำเข้าให้เต็มสระโบกขรณีเพราะสระมันแห้งเพราะสระแห้งอาหารของนกมันก็ ลดน้อยลงปลามันก็ตาย นะ นกมันก็เลยขาดอาหาร เมื่อพระราชาได้ฟังดังดังนั้นแล้วจึงได้รับสั่งอมาตย์ทั้งหลายให้กระทำตามที่ พระโพธิสัตว์ได้บอกเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นเสียงดังกล่าวนั้นเนี่ยก็เงียบไป นั่นก็คือเสียงที่หนึ่ง ด้วยเพราะอาศัยเหตุคือนกมันหิว นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นะนกมันหิวมันก็เลยร้อง ต่อไปเสียงที่สอง พระโพธิสัตว์ นะได้กราบทูลพระราชาว่า มหาราชเจ้าส่วนแม่กาตัวหนึ่งอยู่ที่เสาละเนียด โรงช้าง ของพระองค์นั้นได้โศกเศร้าถึงลูกของตัวจึงได้ร้องเป็นเสียงที่สอง แม้เพราะเหตุนั้นภัยก็มิได้มีแก่พระองค์ ภัยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยมันเป็นเสียงแค่อีกาแม่กามันร้อง นึกถึงลูกของตนเอง นึกถึงลูกยังไง นะก็แม่กาตัวหนึ่งทำรังอยู่ที่เสาละเนียดประตูโรงช้างได้ออกไข่ฟักไข่แล้ว ลูกที่ออกจากฟองไข่เนี่ย ถูกนายควานช้างขี่ช้างเข้าและออกอยู่ที่โรงช้างนั้นเป็นประจำ นายควานช้างเนี่ยได้เอาขอตีที่แม่กา ที่ลูกกาบ้างหรือลังเสียบ้าง แม่กานั้นได้รับความลำบากเช่นนั้นจึงได้ร้อง นะ ดังขึ้นนี่แหละเหตุเพราะว่าถูกทำไมก่อกวนด้วยนายควานช้างอยู่เป็นประจำที่เข้าออกที่โรงช้างนั้นเป็นประจำ เพราะฉะนั้น นะถ้าพระองค์จะทรงมีพระทัยเมตตาแก่แม่กานั้นได้โปรดเรียก นายควานช้างนั้นมาแล้วได้ห้าม การลื้อรังนั้นเสีย พระราชาจึงได้เรียกหานายควานช้างนั้นมาแล้วก็ได้บริพาทกล่าวว่านะต่อว่าแล้วได้ไล่ออกไปเลย นะให้ไปเปลี่ยนอาชีพอื่นไล่ไล่ออกไป แล้วส่งตั้งคนอื่นนั้นได้เป็นควานช้างแทนเพราะฉะนั้น แม่กาก็เลยไม่ได้ถูกรบกวนเพราะฉะนั้นเสียงของแม่กาก็ได้เงียบลงไม่มีอะไรเลยนะเพราะฉะนั้น ก็เพียงแค่ว่า ถูกรังควานจากนายควานช้างเท่านั้นเอง ผ่านไปแล้วสองเสียงนะทีนี้มาดูเสียงที่สามเสียงของแมลงภู่ ทำไมจึงดังขึ้น พระโพธิสัตว์กล่าวว่ามหาบพิตรมีแมลงภู่ตัวหนึ่งอยู่ที่ช่อฟ้ามหาปราสาทแมลงภู่นั้นน่ะกัดกระพี้กินจนหมดแล้วไม่อาจที่จะกัด แก่นกินได้ เมื่อไม่ได้อาหารก็ไม่อาจที่จะออกไปจึงได้คร่ำครวญเป็นเสียงที่สาม มหาบพิตรแมลงภู่นั้นน่ะออกจากที่นั้นแล้วเมื่อไม่เห็นทางที่จะบินไปได้จึงได้ร้องคร่ำครวญอยู่ขอพระองค์จงให้คนนำแมลงภู่นั้นออกจากช่อฟ้าเถิดคือติดอยู่ที่ช่อฟ้ามันกินเข้าไปใช่ไหมเป็นโพรงหาทางออกไม่ได้ เท่านั้นเองแมลงภู่มันดังเหมือนกันนะเวลามันร้องอ่ะดังวิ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 ถ้าใครเคยได้ยินนะ จะเจาะรูเป็นรูกลมๆไม่ใช่ไม่แน่ใจนะว่ามันภู่เดียวกันว่านะ อาจจะ อาตมาเข้าใจว่ามีแมลงภู่ที่เป็นตัวดำๆอ่ะมันชอบเจาะไม้ไผ่นะเคยทำที่ตาก ตากจีวรอ่ะเป็นไม้ไผ่มันก็เจาะเป็นรู นะ นั่นแหละแล้วก็จะร้องดังวีดอันนี้มันคงจะร้องดังมากทีเดียวนะในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นพระราชาได้ฟังดังนั้นแล้วก็เลย ให้คนเนี่ยไปช่วยนำแมลงภู่นั้นออกจากช่อฟ้าเสียงนั้นก็เงียบลงไป ทีนี้มาดูเสียงที่สี่เป็นเสียงของนกดูว่าว พระโพธิสัตว์กราบทูลว่ามหาบพิตรนกดูว่าวนั้นคิดถึงไพศาลที่ตนเนี่ยเคยอยู่ ดิ้นรนแล้วคิดว่าเมื่อไหร่หนอเราจึงจะพ้นจากกรงนี้ไปสู่ไพศาลที่น่าลื่นลมนั้นได้ คือถูกขังเอาไว้อยู่ในกรงนะนกที่เคยรับความอิสระแต่จับมาถูกในกรงเป็นนกป่านี่ มันก็อยากจะกลับไปในที่ของตนเหมือนเรานะ เคยคุ้นเคยอยู่ในที่ใดถูกจับติดคุกเอาไหม ไม่เอานะก็อยากจะออกจากคุกอันนี้ก็เหมือนกันนะนกมันก็ร้องไข้ควรถึงสถานที่ที่ลื่นลมของตนจึงได้ร้องดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา พระโพธิสัตว์กล่าวต่อว่ามหาบพิตรนกดูว่าวนั้นดิ้นรน ขอพระองค์จงได้ปล่อยนกดูว่าวนั้นเถิดพระราชาจึงได้ทำตาม ที่พระโพธิสัตว์นั้นกล่าวนกดูว่าวก็ได้เงียบเสียงก็คือบินไปแล้ว นะออกไปในที่ที่ของตนเสียงนั้นก็ได้ เงียบลงไป ทีนี้มาดูเสียงที่ห้านะใกล้จะครบแล้วนะโยม เสียงที่ห้าเสียงสุดท้ายเสียงที่แปดนี้สำคัญ อันนี้มาดูเสียงที่ห้า เป็นเสียงของเนื้อนะประเภทของกวางเนื้อนั้นเนี่ยเป็นนายฝูงได้คิดถึงนางเนื้อคือตัวเมียนะคิดถึงนางเนื้อตัวเมียของตนได้ดิ้นดิ้นรนด้วยอำนาจของกิเลสที่คิดถึงนางเนื้อตัวเมียจึงได้ร้องเสียงดังขึ้น พระมหาสัตว์จึงได้กราบทูลขอให้พระราชานะทรงปล่อย เนื้อตัวนั้นไป พระราชาก็จึง เชื่อแล้วก็ได้ปล่อย นะเนื้อตัวนั้น กลับไปหาสู่ นางเนื้อตัวเมีย ต่อไปมาดูเสียงที่หกเป็นเสียงของลิง ทำไมลิงนั้นนะจึงส่งเสียง พระโพธิสัตว์ได้กราบทูล ต่อพระราชาว่าลิงนั้นเนี่ย กำหนัดนะคือยินดีติดข้องอยู่ในกามกับฝูงนางลิงก็คือลิงตัวเมีย เพราะว่าพระราชานะจับลิงมานะ ให้มาอยู่ในวัง เพราะฉะนั้นลิงตัวผู้นั้นก็เลยคิดถึงลิงตัวเมีย ที่อยู่ในป่าหิมวัน ถูกนายพรานชื่อพาลตะนำมาในที่นี้บัดนี้เนี่ยได้ลิ้นดิ้นรนอยากจะไปในที่นั้นคือกลับมาที่ที่ที่ของตนอยู่ เพราะฉะนั้นพระมหาสัตว์พระโพธิสัตว์จึงได้พระราชทานพระราชาเนี่ย ได้ทรงปล่อย ลิงตัวนั้นไปพระราชาก็เชื่อนะก็ได้ปล่อยลิงนั้นไป มาดูตัวที่เจ็ดเสียงที่เจ็ดเป็นเสียงของกินนร นะพระโพธิสัตว์ได้กราบทูลแก่พระราชาว่ามหาบพิตรกินนรนั้นคิดถึงคุณที่นางกินรีเนี่ยทำไว้แก่ตน ก่อนที่จะถูกจับมา ได้เล่าร้อนเพราะอำนาจของกิเลสจึงได้ร้องดังขึ้นก็คิดถึงนะ ความดีที่นางกินนรตัวเมียน่ะเคยทำเอาไว้กับตนพอคิดถึง คู่ครองของตนก็จึงได้ร้องดังขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลย พระโพธิสัตว์ขอให้พระราชาเนี่ยได้ปล่อย กินนรตัวนั้นไป พระราชาก็เชื่อ จนมาถึงเสียงสุดท้าย มาดูนะเสียงนี้สำคัญทีเดียว ในเสียงสุดท้ายนั้น พระโพธิสัตว์ได้กราบทูลว่า ได้ยินว่าเสียงที่แปดเนี่ยได้ยินว่าที่เงื้อมเขา นันทมูลกะพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพิจารณาเห็น อายุสังขารของตนว่าจะสิ้นแล้ว เนี่ยเพราะว่าเป็นพระอรหันต์แล้วนะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ชาตินั้นเป็นชาติสุดท้าย ได้พิจารณาดูสังขารของตนก็รู้ว่า ตนเองเนี่ยจะละสังขารแล้วนะจึงคิดว่า เราจะไปที่ยังดินแดนของมนุษย์แล้วปรินิพพานในพระราชอุทยานของพระเจ้าพาราณสี พวกมนุษย์ นั้นจักเผาศพของเรา นะจักเล่นสาธุกีฬาบูชาธาตุบำเพ็ญทางสวรรค์ เพราะฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงได้เหาะมาด้วยฤทธิ์ทางอากาศ เวลามาถึงยอดของปราสาทของพระราชาได้ปงขันธภาระ เป่งอุทานแสดง การเข้าสู่พระนิพพาน ด้วยว่าคาถาที่ว่าเราเห็นพระนิพพานอันเป็นที่สิ้นชาติไม่ต้องกลับมานอนในครรภ์อีก โดยไม่ต้องสงสัย ความเกิดของเรานี้ มีในที่สุดแล้ว การนอนในครรภ์เป็นหนสุดท้ายแล้ว สังขารเพื่อภพใหม่ต่อไปของเรานั้นสิ้นสุดแล้ว นะถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ ก็คงจะต้องได้เปล่งอุทานเลยนะเอาแค่มรรคแรกก็คงจะได้เปล่งแล้วล่ะ นะสามารถกระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น เส้นทาง นะสิ้นที่สุดของการประพฤติพรหมจรรย์แล้วนะ นะถึงแม้ว่ามรรคแรกจะปรากฏ แต่อันนี้เนี่ยเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นจึงเปล่งอุทานขึ้น ด้วยอำนาจของการที่จะเข้าสู่การดับขันธ์ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นมหาสัตว์ จึงได้กล่าวว่าก็แหละพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวคาถานี้ด้วยอำนาจแห่งการอุทานแล้วมาสู่พระราชทยานนี้ปรินิพพานที่โคนต้นลังอันมีดอกบานสะพรั่งต้นหนึ่ง มหาบพิตรขอเชิญพระองค์เสด็จไปปลงศพของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นเถิด แล้วพาพระราชาไปที่ ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ปรินิพพานนั้นได้ชี้ให้ทอดพระเนตรเห็นสรีระนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นสรีระของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นแล้วพร้อมด้วยผลนิกาย ได้กระทำการบูชาของหอมเป็นต้น ทรงอาศัยคำของพระโพธิสัตว์รับสั่งให้งด การบูชายัญ ด้วยสัตว์ทั้งหลาย ได้พระราชทานชีวิตแก่สัตว์นั้นทั้งหมดให้ตีกองประกาศห้ามฆ่าสัตว์ในพระนคร และให้เล่นสาธุกีฬาตลอดเจ็ดวัน และได้ให้เผาศพของพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยการสักการะใหญ่ บนจิตตาทานที่ทำด้วยของหอมทุกอย่าง แล้วให้สร้างสถูปไว้ในทางสีแพ่งนี่เพราะฉะนั้นมีการบูชากระทำกุศลนะ ได้อภัยทานแก่สัตว์ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็เป็นบุญ นะ ได้กระทำการบูชาในบุคคลผู้ที่ควรบูชาก็เป็นบุญอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นแทนที่จะทำบาปอกุศล ด้วยเพราะอาศัยมานพนะไปบอกพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็ได้ทำการช่วยเหลือ เนี่ย บุคคลทั้งหลายให้รอดพ้นจากบาปอกุศลและให้ประสบสุขคือทำกุศล แม้พระโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่พระราชาแล้วกล่าวสอนว่าขอพระราชาจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดก็คือให้มีสติ นะให้กุศลเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้เข้าป่าหิมพานต์เจริญพรหมวิหาร มีฌานอันไม่เสื่อมมีพรหมโลกเป็นไปในเบื้องหน้า พระศาสดา นะ ขันทรงประชุมชาดก นะได้กล่าวธรรมนี้แล้วประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้น ได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ มานพหนุ่ม นะได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ ดาบสในครั้งนั้นคือเราตถาคตชนี้แล นะเพราะฉะนั้นธรรมะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการทำนายเสียงแปดอย่างก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ก็ญาติโยมคงจะได้ อุบายนะในการที่เราจะได้พิจารณาใคร่ครวญถึงสัจธรรมความจริงที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจของเรา ว่าสิ่งใดจะเป็นปัจจัยให้กุศลเกิดสิ่งใดจะเป็นปัจจัยให้อกุศลเกิด ถ้าเหตุใดจะเป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดก็เว้น นะไปใส่ใจโดยอาการอื่น แต่ถ้า อารมณ์ใดที่จะเกิดขึ้นและเป็นปัจจัยให้กุศลเกิดเนี่ยก็ให้เสพสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อคำงมงายของผู้ที่ทำนายทายทักไม่ได้ด้วยเพราะอาศัยสติปัญญาก็โดยเพราะว่า เรียนตามๆมานะอาศัยสถิติบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เลือกให้เราทั้งหลายเนี่ยได้เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอ อนุโมทนาในกุศลเจตนา ที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี และขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย <coughs> ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร อันนี้โยมจะถวายสังฆทานไหมหรือว่ายังไง ไม่ใช่ไหมโอเคงั้นต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้ กับสรรพสัตว์กรวดน้ำอุทิศบุญนะ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญสาธุสาธุสาธุ